สวัสดีครับ ผมบอม MITSUBISHI นะครับ วันนี้ก็มาพบกันอย่างเช่นเคยในช่อง Will You Buy นะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของวันนี้รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มีรถหนึ่งรุ่นมานำเสนอนะครับ นั่นคือ Pajero Sport นะครับ รุ่น Ralliart นะครับ สีดำราคาของเจ้าตัวจะอยู่ที่ 1,365,000 บาท ถ้าสีขาวต้องเพิ่มอีก 20,000 บาทนะครับ รถคันนี้คือรถของลูกค้าผมที่จะเตรียมส่งมอบเร็วๆนี้นะครับ ผมก็นำมารีวิวก่อนส่งมอบให้ดูนะครับว่าลูกค้าเนี่ยได้อะไรจากโชว์รูมไปบ้าง และลูกค้าเนี่ยสั่งติดตั้งเพิ่มเติมอะไรจากโชว์รูมไปบ้างนะครับ ผมต้องเกริ่นอย่างนี้ก่อนว่าลูกค้าเนี่ยชอบ Pajero Sport รุ่น Ralliart มากเลยนะครับ รถคันนี้คือรถสีดำแล้วมันมีลวดลายสติ๊กเกอร์สีแดง และสัญลักษณ์ Ralliart ลูกค้าเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบเป็นพิเศษเลยนะครับในรุ่นของ Ralliart สีดำเนี่ยทีนี้มันก็จะมีออปชั่นบางรายการเนี่ยที่ลูกค้าไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ ลูกค้าก็เลยสั่งติดตั้งเพิ่มเติมนะครับออปชั่นบางรายการที่อยู่ในรุ่นของตัวท็อปเนี่ยเข้ามาในตัวเริ่มต้น เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าลูกค้าเนี่ยสั่งติดตั้งอะไรเพิ่มเติมนะครับ ทีนี้ผมจะรีวิวให้ดูทีละจุดเลยละกันว่าอันไหนที่ผมแถมและอันไหนที่ลูกค้าซื้อเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนเลยครับ โดยรวมด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของไฟนะครับ ไฟนี้ก็เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟ daylight นะครับ ไฟเลี้ยว ไฟช่วยขณะเวลาเลี้ยวในตอนคืนนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอก เป็น LED ทั้งระบบนะครับ แล้วก็คิ้วตัว C จะเป็นสีโครเมียมนะครับ ลูกค้าบางท่านก็จะชอบทำให้มันเป็นสีดำนะครับ อันนี้แล้วแต่ลูกค้าเลือกนะ กระจังหน้าเป็นสีดำนะครับ กระจังหน้าสีดำสัญลักษณ์ MITSUBISHI นะครับ อันนี้ชัดเจน แล้วก็ ถัดมาด้านล่างเลยชายกันชนด้านล่างเนี่ย เป็นลิขสิทธิ์แท้ของ Ralliart นะ อันนี้ก็จะมีสี่เหลี่ยมตรงนี้เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็สีชายกันชนล่างหน้าเนี่ยจะเป็นสีเทา มีกากเพชรนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวผมจะ insert รูปใกล้ๆให้ดูอีกทีนึง แล้วก็มีสัญลักษณ์ Ralliart นะครับ อันนี้ผมชอบโคตรชอบเลย สวยครับ อันนี้คือลงตัวมากๆเลยนะ แล้วก็ถัดมาก็จะมีกรอบป้ายนะครับ อันนี้ที่ผมแถมเพิ่มให้ โอเคครับ ในส่วนของด้านข้างเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า ไล่ตั้งแต่ด้านหน้าเลย ก็จะมีคิ้วซุ้มล้อมาให้ Elite ก็ไม่มี ปาเจโร่ธรรมดาก็ไม่มีตัวท็อปก็ไม่มีนะ แต่นี้มีคิ้วซุ้มล้อมาให้จากโรงงานเลยของแท้นะครับ ถ้าซื้อติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมเนี่ยของแท้จากโรงงานจะอยู่ที่ประมาณ 12,000 อันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมมาแล้วเป็นสีดำนะครับ สีเดียวกับตัวรถ ถ้าเป็นรถสีขาว อันนี้ก็จะเป็นสีดำเหมือนกันนะ ไม่ใช่แบบต้องเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มันจะมีแค่สีดำเท่านั้นนะ รถสีดำอันนี้สีดำมัน match กันมากนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นล้อนะครับล้อจะเป็นขนาด 18 นะครับเป็นสีดำนะมันก็ดูแลดุดันมากยิ่งขึ้นนะลูกค้าบางท่านก็ request มาว่าทำไมไม่ทำเป็นสี two-tone ล่ะผมว่าเนี่ยสีดำอ่ะมันลงตัวมากๆแล้วนะครับ ถัดลงมาตรงนี้เนี่ย อันนี้ผมชอบมากเลยพังโคนสีแดง คือลูกค้าเนี่ยหลายท่านก็บอกว่าทำไมมันต้องเป็นสีแดงด้วยนะคือเดี๋ยวผมจะ insert ตัวรุ่นพี่ที่ไปแข่งเนี่ย ที่ไปแข่งแบบแรลลี่ดาก้าเนี่ย รถที่ไปแข่งเนี่ยจะมีชายบังโคลนตรงเนี้ยสีแดงเกือบทุกคันเลยทุกคันเลยดีกว่านะอันนี้เขาได้ DNA มาจากรุ่นพี่เขานะครับโอเค แล้วก็กระจกมองข้างตรงนี้ก็สีโครเมียม เนี่ยผมว่าให้มันมีความเป็นโครเมียมนิดนึงอ่ะมันจะดูความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะแล้วก็ที่ เห็นได้ชัดเลยเนี่ย ด้านข้างตรงนี้ Blind Spot Warning นะครับพร้อมระบบช่วยเตือนขณะเปลี่ยนเลน เนี่ยลูกค้าติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ คือรถปกติเนี่ยเดิมๆที่มาจากโรงงานเนี่ยไม่มี Blind Spot Warning ตัวนี้ลูกค้าบอกมันเป็นประโยชน์มากเลยอยากที่จะสั่งติดตั้งเพิ่มเติมจากโชว์รูมนะครับมีการรับประกันให้ทุกอย่างนะครับที่ติดตั้งเพิ่มเติมจากโชว์รูม Blind Spot Warning จะช่วยเตือนมุมจุดอับสายตานะครับมันจะมีสัญลักษณ์เตือนตรงนี้นะครับเป็นสีส้มๆแล้วก็เมื่อไหร่ที่เราจะเปลี่ยนเลน แต่ยังมีรถอยู่หากมีสัญลักษณ์สีส้มเตือนแล้วว่ามีรถและเราเปิดไฟเลี้ยวฝืนที่จะเลี้ยวต่อเนี่ยมันจะช่วยเตือนขณะที่เราเปลี่ยนเลนมันจะมีเสียงดังนะครับแต่ถ้าลูกค้าบางท่านคิดว่ามันเปลี่ยนเลนแล้วปลอดภัยก็สามารถเปลี่ยนได้เลยมันไม่ได้แบบว่าหน่วงกับอะไรขนาดนั้นนะครับโอเค แล้วก็คิ้วกันสาดด้านข้างของแท้ Mitsubishi Motors นะครับผมจะพูดไว้หลายคลิปมากเลยส่วนใหญ่ผมจะแถมแต่ของแท้ทั้งนั้นนะครับผมต้องบอกก่อน แถมของแท้สบายใจทั้งตัวเซลล์และตัวลูกค้าไม่เป็นรอยง่ายนะครับและคุณภาพแข็งแรงทนทานนะครับทนได้กับทุกสภาพ อะไรก็แล้วแต่ที่มีการลู่ลมมีอะไรอย่างเงี้ยเสียงมันจะไม่ดังเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยรูปตรงเนี้ยพลาสติกอ่ะมันไม่คมนะครับ ฟิล์มเนี่ยที่ลูกค้าติดก็จะเป็นเซรามิก Hi-Kool รุ่นบาโวนะลูกค้าก็ request ในการติดฟิล์มมาเลยว่าผมต้องการให้บานหน้ากับคู่หน้าเป็น60ไว้มองกระจกมองข้างนะครับที่เหลือเป็น80ทั้งหมดนะ ถัดมาด้านล่างก็จะมีสติ๊กเกอร์กันรอยมือเปิด Kevlar ของแท้มิตซูนะครับตรงนี้ปกติมันจะเป็นสัญลักษณ์มิตซูถูกต้องไหมมันจะเป็นเขียนว่า Mitsubishi Motors อันนี้เป็น Ralliart ให้เข้ากับตัวรถ Ralliart นะครับ แล้วก็สติ๊กเกอร์ ลิขสิทธิ์แท้ Ralliart นะครับผมว่ามันสวยมากมันโคตรจะลงตัวเลยอะสีแดงสีดำเหมาะกับบังโคลนด้านหน้าที่เป็นสีแดงนะครับแล้วก็มีสีเทาลายตารางตรงนี้มีสีดำติดมาอีกนะครับแล้วก็สัญลักษณ์ Ralliart ตรงนี้นะครับ Ralliart โหสวยยังไงก็สวยเนี่ยดูสิ แล้วก็ชายบันไดด้านข้างนะลูกค้าถ้าอยากติดตั้งเพิ่มเติมที่มีแบบที่ครอบบันไดข้างก็ติดได้อันนี้จะไม่มีอะไรนะครับ โอเคแล้วก็ตรงนี้เป็นสี โครเมียมสีดำนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อเลย ในส่วนของด้านท้ายนะ โดยรวมก็มาจากโรงงานเลย ไม่ได้ปรับแต่งเปลี่ยนแปลงอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ มีสปอยเลอร์หลังสีดำให้มาจากโรงงานนะครับ ไฟท้ายนะครับ แล้วก็ คิ้วฝาท้ายโครเมียมนะ เนี่ย อะไรที่มันมีความเป็นโครเมียมนิดนึงอ่ะ ผมว่ามันสวย มันดูสปอร์ตนะครับ สัญลักษณ์มิตซูโครเมียม คิ้วฝาท้ายโครเมียมนะครับ มันสวยแล้ว แล้วก็กรอบป้ายนะครับกล้องมองภาพด้านหลังนะครับ โอเค สัญลักษณ์ปาเจโร่สปอร์ตนะครับ ถัดลงมาด้านล่างก็จะเหมือนกับด้านหน้าเลย เป็นชายกันชนล่างด้านท้ายนะครับ มีสัญลักษณ์ Ralliart นะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุด นะ โอเค ก็ประมาณนี้โดยรวมด้านหลังกรอบป้ายเหมือนเดิมเลยที่ผมแถมให้ แล้วก็บังโคลนสีแดงนะ ตรงนี้เลย นี่ แม่งโคตรเท่เลยอ่ะ เป็นบังโคลนหลังสีแดงมีสัญลักษณ์ Ralliart ตัวอักษรสีขาวนะ ของแท้เลยเนี่ย คือลูกค้าจะไปถอดทีหลังอ่ะ ก็ถอดได้นะ แต่ผมว่ามันมีแล้วมันลงตัวมากที่สุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่า ด้านหลังนะครับ ของที่ผมแถมให้นะ ก็จะมีในเรื่องของผ้าคลุมรถนะ ลูกค้าก็ request หน่อย รถอาจจะไม่ค่อยได้ขับ อาจจะต้องคลุมไว้เนาะ โอเค แล้วก็ถาดท้ายรถนะครับ ถาดท้ายรถเนี่ยก็คือของแท้ Mitsubishi มอเตอร์อีกแล้ว ปาเจโร่ทุกคันที่ผมทำคลิปรีวิวลง YouTube เนี่ย จะมีถาดท้ายหมด ผมมองว่าลูกค้าได้ไปแล้วมันเป็นประโยชน์ ผมจะแถมให้ทุกคันเลย ที่ซื้อปาเจโร่กับผมนะ ไม่ต้องห่วง ผมแถมให้ของแท้ Mitsubishi มอเตอร์นะครับ มันแข็งแรงอ่ะ มันทนทานแล้วมันได้ประโยชน์มากๆนะครับ มันทุกของอะไรก็ไม่ต้องกลัวที่เบาะมันจะฉีกขาดหรืออะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อเลยนะครับ ในส่วนของในรถเนี่ย ผมก็จะติดตั้งเรือนไมล์ดิจิตอลเพิ่มเติมนะครับ นี่เลย ซึ่งตัวเดิมเนี่ยมันไม่ได้มีแบบนี้นะ มันจะเป็นแบบ ดิจิตอลกึ่งอนาล็อก อันนี้ดิจิตอล 100% เลยนะครับ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างล่ะ รูปแบบหน้าจอ แบบที่ 1แบบที่ 2แบบที่ 3 ก็เหมือนกับเจ้าตัวท็อปทั้งหมดนั่นแหละ เพราะว่าเราเบิก ของแท้นะครับ เราเบิกของเจ้าตัวท็อปเนี่ย เบิกโรงงานมาติดตั้งให้กับลูกค้านะครับ ระบบการขับขี่นะครับ BSW คืออะไรก็คือ Blind Spot Warning ครับ ลูกค้าอัปเกรด Blind Spot Warning เพิ่มเติมนะ สังเกตสัญลักษณ์สีเขียวๆตรงนี้นะครับ ถ้าผมปิดเมื่อไหร่มันก็จะหายไปนะ ผมปิด หายแล้วเห็นไหมครับ ถ้าผมกดเปิด กลับมาแล้ว ก็คือพร้อมทำงานนะครับ ติดตั้งแท้เหมือนกันนะครับโอเค นี่นะครับวันนี้ก็ผมก็ได้นำรถ test เนี่ย มาขับทดสอบระบบให้ดูว่าเจ้าตัว Limit Off เจ้า RCTA เจ้า Blind Spot Warning เนี่ยมันทำงานยังไงนะ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากตัว Limit Off ก่อนที่ Option ต่างประเทศเนี่ยเขามีและเมืองไทยไม่มีนะ นี่เลยเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะ เป็นสัญลักษณ์ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะ insert รูปให้ดูอีกทีหนึ่งพอกด Limit Off ผมต้องการใช้ความเร็วเนี่ย กฎหมายเมืองไทยบ้านเราเนี่ยมันจะอยู่ที่แบบขับรถไม่เกิน 90 ละกันเดี๋ยวผมจะไปสัก 70 ก่อนละกัน70 ผมกดล็อกแล้ว ทีนี้มันก็จะล็อกไว้ที่ 76 แล้ว ผมเหยียบเนี่ย ผมเหยียบคือเหยียบนะ กดยังไงก็ไม่เกิน เนี่ยไม่เกิน เห็นไหมมันจะอยู่ที่ 76 เพราะผมล็อกไว้ที่ 76 นอกจากเราจะคลิก down เนี่ย cruise control ก็คือเราไม่ต้องเหยียบคันเร่ง แต่ limit off เราจะต้องเหยียบคันเร่ง แต่คือลูกค้าบางท่านก็อาจจะแบบยั้งเท้าไม่อยู่ เหยียบแรงเกินความเร็วอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค ก็จบของเจ้า limit off ละ เวลาเราไม่ใช้เราก็แค่กดปิดไป นี่นะครับ นี่คือการทำงานของระบบ RCTA นะ เห็นไหมครับ ลูกค้าเนี่ยติด RCTA ด้วยก็คือระบบช่วยเตือนขณะถอยหลังออกจากช่องจอดนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อมีรถมาจากทางด้านซ้ายหรือทางด้านขวาเนี่ยระบบจะขึ้นเตือนนะ นี่ จอดอยู่ตรงนี้ เนี่ยครับ เนี่ยเมื่อมีรถมาจากทางด้านหลังนะ ไม่ว่าจะด้านซ้ายหรือด้านขวา ระบบ RCTA หรือ Rear Cross Traffic Alert เนี่ย เขาจะแจ้งเตือนแบบนี้นะครับ ระวังมีการสัญจรเคลื่อนผ่านด้านหลังนะฮะ
ท้ายคลิปนี้ผมจะมาสรุปโปรโมชั่นให้ฟังนะครับว่าโปรโมชั่นคันนี้ที่ลูกค้าได้รับไปคือดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ก็ค่อนข้างถูกมากเลยทีเดียว อยากรู้ว่าเท่าไหร่ทักมาคุยกันนะครับ และของแถมที่ผมพูดไปว่าผมแถมอะไรเพิ่มให้กับลูกค้าบ้างนะครับ ก็จะเป็นประมาณที่เห็นเลยนะครับ แล้วก็อะไรที่ติดตั้งเพิ่มเติม แล้วลูกค้าเสียตังค์จ่ายเนี่ยบางอย่างบางรายการที่ลูกค้าต้องซื้อเพิ่มเพราะลูกค้ารับเป็นโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษ มาแล้วจากความคุ้มค่าที่ลูกค้าจะได้รับนะครับ ลูกค้าเขาก็คิดไตร่ตรองมาเป็นอย่างดีแล้วว่าอย่างเงี้ยมันคุ้มซื้อเพิ่มอย่างนี้ดีกว่า หรือ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนี่ยไม่อยากได้ดอกเบี้ยพิเศษอยากได้ดอกเบี้ยปกติ ผมก็จะสามารถแถมในเรื่องของฟังก์ชัน ในเรื่องของเรือนไมล์ดิจิตอลแล้วก็ RCTA Blind Spot Warning LCA เพิ่มให้ได้นะครับ แต่ต้องยอมรับเงื่อนไขของผมนะครับ โอเค วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ